คุณพ่อเป็นชาวจีนโบราณก็จะดุชาวจีนน่ะรักการค้าขายอยู่แล้วครอบครัวคนจีนต้องค้าขาย
ไม่ชอบขายของคือโดนพ่อให้ขายของอ่ะพี่จะไปเล่นเอ้าหรือไปเล่นเหรอไม่ได้ขายของ
ครับ
เราไม่อยากแล้วจะใครทำแต่ถ้าผมไม่ทำ
อืม
แล้วใครจะขาย
ครับ
ก็มีความรู้สึกน้อยใจ
อืม
ไม่คุณพ่อเอ๊ะทำไม เรานี่ ลำบากอยู่คนเดียว มีความภูมิใจก็คือคุณพ่อรักลูก
อืม
แต่คุณพ่อก็มีบอกอยากจะสร้าง ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในเยาวราชให้เป็นที่เลื่องลือ
อ๋อ
ชีวิตผมเนี่ย ผมไม่ได้พอแค่ธุรกิจครอบครัวหมูแผ่น
ไม่ ไม่แค่หมูแผ่น
ใจของผมก็ ฝันไกลกว่านั้น
อ่า
จริงๆอสังหาริมทรัพย์คุณพ่อทำเนี่ยนะผมจับแล้วผมคิดว่ามันใช่